สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาดูวิธีทำแป้งไข่นกกระทาสองสี ที่ทำมาจากมันม่วงและมันแครอทวิธีทำก็ง่ายมากเลยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลย ในขั้นตอนแรกก็ให้นำมันม่วงและมันแครอทไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้นำมันแครอทและมันม่วงมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เพื่อนำไปนึ่งค่ะ การหั่นชิ้นเล็กแบบนี้จะทำให้มันของเราสุกง่ายแล้วก็เปื่อยง่ายค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ตั้งน้ำรอเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หั่นมันเสร็จทั้งสองสีแล้วนะคะ ลักษณะที่หั่นก็จะชิ้นประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็จะนำมันของเราไปนึ่งกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนน้ำเดือดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมันลงไปนึ่งกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟแรงในการนึ่งมัน เราจะนึ่งอยู่ที่ สี่สิบ นาทีค่ะ ส่วนระยะในการนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นมันด้วยนะคะ ถ้าใครทำชิ้นใหญ่ก็จะนึ่งนานหน่อยค่ะ ในช่วงที่รอให้มันสุกเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมแป้งไว้รอกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้ วันนี้เราก็จะทำไข่นกกระทาอยู่ที่สองสีนะ ส่วนผสมของเราจะใช้สัดส่วนที่เท่ากันค่ะ และตอนนี้เราก็ได้นึ่งมันมาครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะ มันของเราก็สุกดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมันออกมาบดด้วยการใช้ส้อม ก็บดให้มันละเอียดดีเลยค่ะ พอมันละเอียดดีแล้วจากนั้นเราก็จะนำแป้งมันที่เราเตรียมไว้มาผสม ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะทยอยผสมแป้งมันลงไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วก็สลับกับการนวดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะเข้ากันดีค่ะ พอใส่แป้งมันลงไปหมดแล้ว จากนั้นเราก็จะนำหัวกะทิที่เราเตรียมไว้มาทยอยผสมแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะนวดจนกว่าส่วนผสมจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วแป้งที่ได้ก็จะลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะพักแป้งในส่วนนี้ไว้ก่อน เราจะไปเริ่มทำแป้งสีส้มกันเลยค่ะ ต่อไปก็ให้นำมันสีส้มหรือมันแครอทออกมาบี้หรือบดให้ละเอียดเลยค่ะ พอบดมันละเอียดดีแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายขาว ตามด้วยเกลือและผงฟูค่ะ ต่อไปก็ใส่แป้งมันและกะทิ จากนั้นก็นวดส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ใส่ส่วนผสมลงไปครบทุกอย่างแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เรานวดแป้งให้เนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ในขั้นตอนที่เรานวดถ้าแป้งมีลักษณะที่แห้งก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ แต่ต้องทยอยใส่นะ เพราะเราจะควบคุมความข้นเหลวของแป้งไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าแป้งแฉะเกินไปก็สามารถเติมแป้งมันได้เช่นกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนี้แล้วนะคะ ลักษณะแป้งของเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆว่าแป้งใช้ได้หรือยังนะคะ ก็ให้เราหยิบแป้งขึ้นมาแล้วก็มาปั้นดู ถ้าแป้งมีลักษณะที่ปั้นง่ายก็แสดงว่าแป้งใช้ได้แล้วค่ะ และตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งเสร็จทั้งสองสีแล้วนะคะ ลักษณะแป้งที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำแป้งมาปั้นให้ดูกันเลยค่ะ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะ เราจะใช้เป็นช้อนค่ะ ในการตวงจะได้มีขนาดแป้งที่เท่ากันค่ะ หรือใครจะนำไปชั่งก็ได้นะ เอาตามความชอบและถนัดของตัวเองเลยค่ะ ต่อไปก็ให้ใช้ช้อนนะคะ ตักแป้งขึ้นมา ส่วนช้อนนะเราใช้เป็นช้อนตวงค่ะ ส่วนขนาดก็เศษหนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะ พอตักแป้งได้ขนาดตามต้องการแล้ว จากนั้นก็นำแป้งขึ้นมาคลึง ให้เป็นลักษณะวงกลมค่ะ พอคลึงแป้งได้ลักษณะวงกลมแล้ว จากนั้นก็ให้เราพักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็นำแป้งชิ้นต่อไปขึ้นมาคลึง ให้เป็นลักษณะวงกลมแบบนี้เหมือนเดิม เทคนิคสำคัญในการปั้นแป้ง ควรที่จะปั้นแป้งให้มีลักษณะที่วงกลมและก็เนียน อย่าปั้นให้แป้งแตกนะคะ เพราะเวลาเรานำไปทอด แป้งจะไม่สวยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งสีส้มมาปั้นให้ดูกันค่ะ ลักษณะก็เหมือนกันนะ ให้เราใช้ช้อนค่ะในการตักขึ้นมา จากนั้นก็นำแป้งขึ้นมาคลึงบนมือให้เป็นลักษณะวงกลมค่ะ ส่วนขนาดของชิ้นแป้งก็ให้เอาตามความต้องการเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีช้อนแบบนี้ก็สามารถกะเอาได้เลย แต่การปั้นแป้งควรที่จะปั้นให้มีขนาดที่ใกล้ๆเคียงกันนะ เพราะเวลาเรานำไปทอด แป้งจะได้สุกพร้อมกันค่ะ พอปั้นเสร็จก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย ตอนนี้เราก็ได้ปั้นเสร็จทั้งสองสีแล้วนะคะ ขนาดก็จะประมาณนี้ และจำนวนที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้นำไปทอดได้เลยค่ะ ส่วนท่านไหนที่ทำแล้วแป้งทานไม่หมด สามารถนำไปเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา ก็จะสามารถเก็บได้ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ หรือใครทอดเสร็จแล้วก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้เช่นกันค่ะ พอเราจะนำมาทาน ค่อยนำมาทอดใหม่ก็ได้นะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ